ท้อแท้แล้วล่ะ อยู่ไปก็ลำบากคนอื่น ลำบากเจ้าของ รักษาเท่าใดก็บ่หาย ตายตายไปซะก็ดี
แม่เป็นไงมั่งมาเยี่ยมเด้อ
ครับสามีจะเป็นคนออกไปหารายได้นะครับ เพื่อมาจุนเจือครอบครัวนะครับ ในส่วนของลูกสาวนะครับ ก็ลาออกจากงานนะครับ เพื่อมาดูแลแม่นะครับทำให้ตัวผู้ป่วยเองเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระกับครอบครัวนะครับ
ตอนนี้เราก็เข้าใจปัญหารอบด้านของคนไข้แล้วเดี๋ยวเราจะมาวางแผนร่วมกันนะครับ
ในส่วนของศูนย์ดูแลต่อเนื่องนะคะเราก็จะประสานทีมสหวิชาชีพลงเยี่ยมบ้าน ติดตามเยี่ยมเคส2อาทิตย์ แล้วก็เบิกอุปกรณ์ต่างๆ ที่คนไข้ต้องใช้
แพทย์ก็จะเป็นหัวหน้าทีมในการลงเยี่ยมผู้ป่วยและครอบครัวนะครับ แล้วก็วางแผนร่วมกับทีมครับ
ในส่วนของงานกายภาพบำบัดนะคะ จะทำการฟื้นฟูกล้ามเนื้อนะคะ หลังจากนั้นก็สอนญาติจากที่เราฟื้นฟูไป สอนปรับเปลี่ยนสภาพบ้านให้เหมาะสมกับผู้ป่วยค่ะ
แพทย์แผนไทยเรานะคะก็จะทำการนวดรักษาค่ะ แล้วก็จัดยาเกี่ยวกับกระตุ้นการไหลเวียนให้กับผู้ป่วยรับประทานนะคะ แล้วก็สอนญาติให้ทำอาหารที่เหมาะสมกับการฟื้นฟูกล้ามเนื้อของผู้ป่วยค่ะ
ทีมปฐมภูมิของเรานะครับ ก็จะลงเยี่ยมบ้านนะครับ ให้การดูแลผู้ป่วยอย่างต่อเนื่องนะครับ มีอสมแล้วก็ผู้ดูแลนะครับ ช่วยทำกายภาพบำบัดนะครับ ช่วยเหลือผู้ป่วยผู้ดูแลนะครับ ให้กำลังใจทั้งผู้ดูแลแล้วก็ตัวผู้ป่วยเองนะครับ
ขอขอบคุณคุณหมอสุผู้สุคนเด้อ แม่เข้าใจแล้วล่ะที่หมอบอกอยู่สม่ำเสมอเนี่ย หมอที่ดีที่สุดที่เฮ็ดให้เราสุขภาพดีนะคือตัวเจ้าของเองนี่ล่ะ
แม่อสมมาเยี่ยม